สวัสดีค่ะ มาเด้อ เดี๋ยวทำน้ำแตงโมก่อนเด้อค่ะมื้อนี้ เมื่อวานไปตลาดในเมืองก็เลยซื้อมาสามลูก อันนี้เจ้าของเพิ่นปลูกเอง คุณภาพดี เจ้าของเพิ่นปลูกเองค่ะ เพิ่นขายโลละสิบบาท พอได้ซื้อได้กินอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ลูกเปิดเทอมค่ะ สั่งก็ไปส่งมาเมื่อกี้แหละ สบายแล้ว สบายดากแหละ ลูกไปโรงเรียนแล้ว โอ้ย มื้อวานนี้คิด มื้อนี้อะรู้สึกว่า เจ็บคอแปลกๆ มันเป็นเจ็บแปลกอะ เขาเอิ้นว่าไข้ลงคอ หวัดลงคอหรือเปล่า เพราะว่ามื้อวานน่ะ หนูไปตลาดในเมือง แล้วบัดนี้ <laughs> ตลาดมันเป็นตลาดปิดน่ะนะ ตลาดปิด เป็นโดมปิดน่ะ แล้วก็แบบทั้งขายปลาขายผักแบบ อืม จักหยังเป็นหยังอะนะ แล้วอันนี้คนก็ย่างสวนกันฟึ้นฟันฟึ้นฟัน ไอกันโคบคาบโคบคาบ หนูก็คิดแล้ว คนมาไออยู่ข้างๆ หนูคิดแล้วว่ากูจะเป็นไข้หรือเปล่าวะ สิโดนกูหรือเปล่าวะ แม่นอีหลีวะ ตกแลงมาเนี่ยอาการมาเลยเจ็บคอ เริ่มแล้ว มันก็บ่ได้แดงอิหยังขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่า โอเคอยู่ แล้วก็แม่อันนี้ก็สิกินพร้อม โอเค กูจะกินด้วย อยากกินคือกันละเอ้า ลูกก็ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องค่ะ น้องเขาตื่นเต้นเด้ ตื่นเต้นได้ไปโรงเรียน บอกว่าหนูอยู่ปสามแล้ว หนูอยู่ปบอกปสามยัง มันก็ยังปสองอยู่ปสองเทอมสอง บอกอยู่ นางเข้าใจว่าสิขึ้นปสามพี่น้องค่ะ แม่ก็เลยบอกโอ้ยมันมีสองเทอมลูก มันต้องเรียนสองเทอมก่อน เทอมเล็กเทอมใหญ่ เทอมเล็กเทอมใหญ่ เพิ่นก็จะได้เข้าใจ คิดแต่ว่าขึ้นปสามไปปักเสื้อให้หนูน้อย ไปปักเสื้อให้หนูน้อย ต้องปักเป็นสามจุด ต้องปักเป็นสามจุดแม่นบ่แม่นก็ยังว่า หนูอยู่ปสองลูก เรียนจบเทอมนี้ก่อนเด้อ ฝรั่งน้อยเด้ ฝรั่งน้อยแต่คือคนไทยแท้ดอกว่า มันได้แม่มันเนาะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่บ่ชอบกินแตงโมอะนะบ่ชอบกินกัดๆอยากดื่มไปเลยแต่วิธีนี้ค่ะบ่ต้องเติมอย่างทั้งสิ้นบ่ต้องเติมน้ำตาลหรือว่าอหย่างก็แค่แตงโมล้วนๆเลยแหละ กระตุ้นการขับถ่ายดีให้ได้ล่ะ จากสายอย่างเป็นสายอย่างบ้านนี้เอาเข้าไป ถ้าเออทุกคนสงสัยว่าโอ้ยเฮือนหลังนี้มันคือหกแท้แม่นจ้ะมันหกมาร์กแล้วมันก็เป็นแกงโฮะมันรวมทุกอย่างรวมกันไปเบิด แม่นถึกแล้วหกจริง ได้แล้วจ้ะ แต่หนูสิตักฟองมันออกเด้อเพราะว่า เคยเบิ่งอยู่ใน YouTube อะนะเขาว่าฟองแบบเนี้ยมันเป็นแก๊ส มันจะทำให้เราเรอมันจะทำให้เราแน่นท้องก็เลยตักออก อันนี้ก็บ่รู้นะว่ามันจริงหรือบ่จริงแต่ว่ามันก็พอฟังขึ้นอยู่ค่ะล่ะ มันก็บ่เสียหายและอีกอย่างมันก็บ่แซ่บของมันล่ะค่ะก็เลยตักออก มันบ่แซ่บไง มันจั่งใดบ่รู้อะ มันฟองๆน่ะ ประมาณนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้แฟนกันด้วยจ้า